กลับไม่ได้เหรอหนู
ปีสองสิบแปดมีนัว
โอ้ย
หนึ่งหนึ่งแปดสองพัน
สองปล่อยดิ
เฮ้ยนี่หนูเสิร์ฟถึงเลยเหรอหนูเสิร์ฟ
ใช่หนูเสิร์ฟถึงมือหมอเหมือนที่พี่เสิร์ฟ
เสมอ
เหมือนที่พี่เสิร์ฟให้หนูในผับอ่ะหนูก็เสิร์ฟพี่แบบนั้นแหละ
เอาไม่มี
เอาเลย
When the first info แต่พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบอ่ะตอนพวกนี้กระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและอ่ะพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด like that ฟังพวกเด็กก็จอแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงไม่ก็จอพวกมึงมันมาไม่ได้อู้
เอาคุณเลย
ไปดิเดี๋ยวไปยึดดิเดี๋ยวไปยึดดิไป
ยึดยึดยึดพี่ยึด
ทำผมทำเพลงมาผมไม่เคยฟังเลยเองนะผมผมเขินผม
โจ้ผมขอบูธอันนี้
มันอยู่หลังเป็นรถตัว
ตลกเลยปะเฮีย
พี่พรดูดิ เล่นด้วยไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
นานละนานละ
ขวาก็ต่ำต่ำทุกที่เลย
เงียนเว้ย
ล้ม
ตีมาดีมาดี
ไปดัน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 ไป
ข้างหลังมาหน่อย
เดี๋ยวพี่ไปโอ๊ย
สายจะโดน
ตายตะโกนนะ
สวยเทสสวยเก่งมากเทส
โอ้ช่วยหนู
เออพ่อพ่อเรามาช่วยหนูลูกเทสลูก เก่งมากเทสลูก
หนูเอาอีกหนึ่งหนูเอาอีกหนึ่ง
หลังอื้อเลยหลังอื้อเลยช่วยด้วยหลังอื้อเลย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
โหแล้วกบไปปะ
ใครได้ชุบหน่อยไอ้แม่นมึงหลงดวงตาตุ่งตวงเลย ไอ้แม่นชุบหน่อยเพื่อน
ผมผมตายพี่
โกรู้อยู่ต้องทำอะไร
สตรีมบาทา
ผมไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตาย
ทรงทรงรอหมอ นั่นไง
ไม่ต้องรีบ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 
นั่นไงไม่มี เอ ดี ด้วย
ทีละคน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 
เป็นอะไรเป็นอะไรฉันเป็นคิดถึงเธอนอนละเมอนอนละเมอตอนจะคิดถึงใคร เป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่ฉันไม่เข้าใจ
แข่งแปลก
คนเดียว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 
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก
นี่คือหวัง เขาโชว์แกงกา
หล่อที่หนักจัด
แยกศพดิแยกศพดิแยกศพดิแยกเนี่ยใต้ตีนนึงนี่แหละ จุ่มดินอยู่แยกศพดิแยกศพดิแยกศพดิ แยกศพดิแยกศพดิแยกศพดิ
เฮ้ยอยู่เฉยดิ
อีกคน
พี่อุ้มไว้ดิพี่เดี๋ยวผมเองพี่อุ้มไว้
อ้าวอะไร
ตัวบักปะนี่
เออดีเฮียเหมือนเก่งเนาะ
แล้ว แล้วพี่จะรับทำไมล่ะพี่ก็นั่นไง
อีเฮียมันรู้
เฮ้ยอุ้มกูไปเหรออุ้มกูไป
ปล่อยไปไหนอ่ะ
เหรอ
ผมเองผมเองผมเองศพเนี้ย บาก้าเนี่ย
ไม่ไม่
โกไม่ตายวะ
อ่าโอเคไม่ใช่ไหม
เทสดี้
ไปไปไป
โจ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 
โอเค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 
ไปไปตรงกลุ่มให้หน่อยดิโจเอ้า
โทษทีบาโทษทีเอ้ยเหมือนจะไม่ใช่พี่เห็ด
โอเคโอเค
กูกูโจถูกแล้วโจถูกแล้ว กลับไม่ได้เหรอหนู
ปีสองสิบแปดมีนัว
โอ้ย
หนึ่งหนึ่งแปดสองพัน
สองปล่อยดิ
เฮ้ยนี่หนูเสิร์ฟถึงเลยเหรอหนูเสิร์ฟ
ใช่หนูเสิร์ฟถึงมือหมอเหมือนที่พี่เสิร์ฟ
เสมอ
เหมือนที่พี่เสิร์ฟให้หนูในผับอ่ะหนูก็เสิร์ฟพี่แบบนั้นแหละ
เอาไม่มี
เอาเลย
กูซื้อแดกเองก็ได้วะ
เก็บได้เลยนะ
พี่เกมเปล่าอะไรนะพี่
สามห้าแปดสามห้าแปดสามห้าแปดใช่ปะ
ติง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 เอาเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยอยู่ไหนเพื่อนเลย
หัวทองหัวทองจริงอ่ะสั้นเพื่อน
อุ้ยเลิฟอยู่ในช่องปะเนี่ย
ป๊าป๊าจอนหาย
พี่หนวดเป็นไร
โอ้ยเฮียกูจะกดเลขห้าไอ้ตัด
เนอยู่ไหน เออรอแป๊บนึงไปจบ
เป็นอะไรเป็นอะไรมันก็คิดถึงเธอนอนละเมอนอนละเมอตอนที่คิดถึงใคร พี่พี่นวดไปกับผมเปล่าพี่นวด
เฮ้ยหนวด
พี่นวดไปกับไปกับหนูไหม
เฮ้ยเบอร์น่ะ
พี่นวดไปกับหนูไหม
ทำไม่รอติดบางรอบแล้ว
โจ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 
มาครับพี่
โอ้ขอซิ่ง
พี่พูดเองนะ
ไม่ซิ่งก็สีไม่ซิ่งก็สีไม่ซิ่งก็จ้า
นั่นไงล่ะหนึ่งซิง
ไม่ซิ่งก็สีเหินนี่เหินนี่
ชีวิตพี่นะเว้ยพี่พรอย่าบอกว่าเธอไม่
ชีวิตคนเรามีแค่ครั้งเดียวเว้ยน้อง
ไปเห็นเธอทุกวันทุกวัน
เพลงใหม่เองก็ร้องเพราะเหมือนกันนี่หว่า
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เพลงใหม่เองก็เพราะเหมือนกันนี่หว่า
ขอบคุณครับท่อนไหนเพราะเหรอ
ไอจุงอ่ะท่อนไอจุงอ่ะ
แล้วแต่เลย
ก็ถึงล้านแล้วนี่
พี่พี่หมื่นยังไม่ถึงเลย
แต่คนเม้นถึงเยอะอยู่
ขอบคุณครับเม้นชมผมเหรอ
ชมไอจุงอ่ะไปไหนเนี่ย
จกครับ
เขาไม่โจก
โอเค
เฮ้ยจกจกจก
ว้าน
อันนี้อันนี้คืออันนี้คืออะไรวะเนี่ย
โง่จริงๆโง่ไม่มีวัวผสม
พี่จะไปด่าพี่นุกทำไมเขาแค่ถามว่าคืออะไรเฉยๆ
กูด่ามึงไงตัด
พี่ถ่วงไม่ดีดิถ้าไม่ได้แซมนะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอ่ะ
โอ้ยแซมยังไม่ทันยกเลยน้องยกเอง
จบเลย
ตำรวจมันน่ามาหรอก
ไปนัวสักรอบเดียวอ่ะร้านหอยอะไรหมุนหอยเหรอ
ใช่ใช่ใช่สองหนึ่งแปด
อันนี้หวยเหรอหรือว่าอะไรอ่ะเข็ม
เวลาหรือเปล่าพี่
เวลาเวลาเวลา
หมวกคามือเลยว่ะ
เรื่องเพื่อนเลิฟ
ให้มอไซค์ไปก่อนนะ
เออให้กูไปก่อนไหม
แล้วถ้าหมอตาใส่ห้างหมอตาใส่ห้างทางลูกลัง
ไปต่อแล้วนะเพื่อนไปได้
เอาพี่แม่ผมขับอ่ะ
เร็วดี
เอาเอา ว้า
มันจะมาจับเรายังไงวะอ่ะพี่ขอถาม
พี่อยากเห็นเหินพี่อยากเห็นเหินผมไหม ถ้าอยากพี่อยากเห็นพี่ลง นี่เด็กๆนั่นไงว่าแล้ว พี่พี่พรหลังแชทพี่พร
ใครจะใช้ อา สามสี่ใช้เลยพี่ไปนอนแล้ว อย่าปล่อย
เฮ้ยพี่พี่อะไรอะอะไรอะ
อ่านไงน้อง
เดี๋ยวจัดให้พี่หนึ่งเฟี้ยวดีกว่าก่อนเราจะจากกันคืนนี้
โอ้ถ้าเหินถ้าเหินนี้ไม่เอาอ่ะพี่เห็นบ่อยแล้ว
อะไรอันนี้มามาเฉยอันนี้มาเฉย มามาเฉยไม่ไม่อันนี้มาเล่น เอาเฟี้ยวใหญ่เลยไหมล่ะ เอาเฟี้ยวใหญ่เลยนะโอเค ต้องห้ามกลัวตายนะถ้าพี่จะเอาเฟี้ยวใหญ่
ไม่เคยกลัวตาย
โอเค เป็นอะไรเป็นอะไรมันก็มีแค่เธอนอนละเมอละละเมอตอนที่คิดถึงใคร เป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่ฉันไม่เข้าใจ
แค่เนี้ย
อะไร ไม่ตรงไม่ตรงถ้าเมื่อกี้ไปตายแน่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
สัตว์เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นและหัดพระเจ้ากูก่อนแห่ในเวกูฉีดเข้าเส้นและแชมป์ยี่สิบหกสมัยและใครมึงจับ